ข้าวกล่องครับยี่สิบห้าบาทครับ ข้าวไข่เจียวกับข้าวไก่ทอดครับ ตอนนี้เหลือเท่านี้ครับ แล้วก็ แซนด์วิชครับสิบห้าบาทครับ
แม่เอา
ไก่ทอด กี่กล่องครับ
สองครับ
ขอบคุณครับ ห้าสิบบาทจ้า รับหนึ่งร้อยครับ ทอนห้าสิบครับ ขายดีขายเบิดขายไว้ได้กำไรหลายๆครับนี้ พบกันเช้าวันที่ห้านะครับ เมนูวันนี้ก็ข้าวไข่เจียวครับ ข้าวผัดครับ ข้าวหมูทอด ข้าวไก่ทอดครับ คะน้าครับ ไก่ทอดก็ไม่มีที่วางแล้ว ผัดกะเพราครับ แซนด์วิชครับ สั่งได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ